โอเค ข้อ 7นะคะ เขาบอกว่าหน่วยกู้ชีพสายฟ้าประจำการอยู่บริเวณสี่แยกเต่าร้องเนาะตรงนี้ อันนี้กู้ชีพสายฟ้า ส่วนหน่วยกู้ชีพรถด่วนประจำการอยู่ที่บริเวณห้าแยกปากหวานตรงนี้นะคะ กู้ชีพรถด่วน หน่วยกู้ชีพทั้งสองเนี่ยอยู่ห่างกัน 8 กิโลเมตรเนาะ ตรงนี้ก็เป็นระยะ 8 กิโลเมตร โอเค เขาบอกว่าเช้าวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุที่สี่แยกสามหนุ่ม ตรงนี้นะคะ อุบัติเหตุที่สี่แยกสามหนุ่ม มีพลเมืองดีแจ้งโทรศัพท์กู้ชีพทั้งสองในเวลาเดียวกันเลยนะ แจ้งในเวลาเดียวกันเลย หน่วยกู้ชีพสายฟ้าเนี่ยใช้เวลาเตรียมตัว2 นาที แล้วรีบขับรถไปณจุดเกิดเหตุ โดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุด มีอัตราเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ อันนี้นะคะ เราเอามาเขียนตรงนี้นะ อัตราเร็ว ของสายสีฟ้าเนี่ยนะ 80 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง พวกเขาถึงณจุดเกิดเหตุโดยใช้เวลารวมทั้งหมด 13 นาที 15 วินาที ส่วนหน่วยกู้ชีพรถด่วนเนี่ย ออกไปยังจุดเกิดเหตุในทันทีเนาะ คือสายสีฟ้าเนี่ย เขาใช้เวลาเตรียมตัว2 นาที แต่ว่ารถด่วนเนี่ยออกได้ทันทีเลย โดยใช้ระยะทางที่สั้นที่สุดก็คือระยะนี้ และมีอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ อัตราเร็วเฉลี่ยของรถด่วนสายสีฟ้า ก็คือ อัตราเร็วเฉลี่ยของทั้งสอง กู้ชีพเนี่ย เขาใช้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากันเลย เขาถามว่า หน่วยกู้ชีพรถด่วนจะไปถึงจุดเกิดเหตุเร็วหรือช้ากว่าสีฟ้าอยู่เท่าไหร่ ก็คือหาเวลาว่า ใครไปถึง ช้ากว่ากันเร็วกว่ากัน แล้วก็หาผลต่างด้วยโอเคไหม ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่า ของสายฟ้าเนี่ย กู้ชีพสายฟ้าเขาใช้เวลา13 นาที 15 วินาที แต่ว่าเวลาที่ใช้ในการเดินทางจริงๆอ่ะ เขาใช้แค่11 นาที 15 วินาทีนะคะ ตรงนี้รู้ไหมมาจากไหน เพราะมันมาจากเขาใช้เวลาเตรียมตัว2 นาทีก่อนที่จะขับรถออกมา ฉะนั้นเวลาที่ขับรถจริงๆอ่ะ มีแค่ 11 นาที 15 วินาทีเนาะเราเขียนดีๆก่อน กู้ชีพ สายฟ้า ใช้เวลา ในการขับรถเนี่ย 13 นาที 15 วินาที ลบด้วยเท่าไหร่คะ2 นาทีนะ2 นาทีนี่คือเวลาเตรียมตัวก่อนจะออกรถ ฉะนั้นเวลาที่เขาใช้ทั้งหมดก็เหลือแค่ 11 นาที 15 วินาที โอเค อันนี้คือเวลาที่ เดินทางจากสี่แยกเต่าร้องตรงนี้เนี่ยไปสี่แยกสามหนุ่ม เรารู้เวลาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาหาเวลาจากห้าแยกปากหวานไปสี่แยกสามหนุ่ม ซึ่งการจะหาเวลาได้นะข้อนี้ ตอนนี้เรารู้อัตราเร็ว เราต้องการเวลา สิ่งหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือ ระยะทางตรงนี้เนาะ ระยะตรงนี้เนี่ย มันเท่าไหร่ เราต้องหาระยะตรงนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งในการหาระยะตรงนี้ เราก็ต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเพราะว่ามันคือสามเหลี่ยมมุมฉากชัดๆเลยตรงนี้นะคะ เนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉาก ชัดๆเลย ดังนั้นในการที่นักเรียน จะหาด้านนี้ได้ นักเรียนต้องรู้ความยาวด้านนี้ แล้วก็ความยาวด้านนี้เนาะ ซึ่งความยาวฝั่งเนี้ยคือ8เพราะโจทย์กำหนดมาให้ แต่ว่าความยาวฝั่งนี้นักเรียน เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราต้องหาก่อน ซึ่งความยาวฝั่งเนี้ยก็คือระยะทางเดินทางจากสี่แยกเต่าร้องไปหา สี่แยกสามหนุ่ม ระยะตรงนี้หายังไงอ่ะ จำสูตรนี้ได้ไหม v เท่ากับ s ส่วน t ในการที่จะหา s s คือระยะทางนะคะ อันนี้ระยะทางนะ v คืออัตราเร็ว t คือเวลาเนาะ เราต้องการระยะทาง ดังนั้นเราจะย้าย t เนี่ยจากหารอยู่ขึ้นไปคูณอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้เป็น s เท่ากับ v คูณ t เนาะ ถ้านักเรียนหา v ได้ รู้เวลานักเรียนก็สามารถหาระยะจากสี่แยกเต่าร้องไปหาสี่แยกสามหนุ่มได้ มาเริ่มหากันเลย ครูขออนุญาตกำหนดตัวนี้เป็น x แล้วอันนี้เป็น y นะ เราก็ให้ก่อน ให้ x แทน ระยะทาง ระหว่าง สี่แยก เต่าร้อง สี่แยก เต่าลอง กับ สี่แยก สามหนุ่ม อ่ะซึ่งครูต้องการระยะทางถูกต้องไหมคะ ข้อเนี้ยอัตราเร็วมันคือเท่าไหร่นะ อัตราเร็วใช้ร่วมกันเลยคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าหน่วยของเวลาของนักเรียนน่ะ มันเป็นนาทีกับวินาทีอ่ะเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเหมือนกันก่อนเนาะ นักเรียนว่าเปลี่ยนจาก ชั่วโมงเป็นนาที กับเปลี่ยนกับนาทีเป็นชั่วโมงเนี่ยอันไหนง่ายกว่ากัน จริงๆเปลี่ยนแบบไหนก็ได้นะ ได้หมดเลย เอาที่เราสะดวกถนัดอะ แต่ข้อเนี้ยครูขอเปลี่ยน จากชั่วโมงเป็นหน่วยวินาทีแล้วกันค่ะนักเรียน อันนี้เนาะ จะได้เป็น 80 กิโลเมตร ชั่วโมงนี่มันคือเท่าไหร่นะคะ ชั่วโมงนี่มันคือ 60 นาทีเนาะ ชั่วโมงคือ 60 นาที โอเค หน่วยก็จะเป็นนาทีแล้ว อันนี้ก็จะได้เป็น 4/3 กิโลเมตรต่อนาทีนะ แล้วเวลาที่มันใช้อ่ะ คือ 11 นาที 15 วินาที เราก็ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นนาทีก่อน 15 วินาทีนี่ มันก็คือ 0.25 นาที อันนี้ก็จะได้เป็น 11.25 นาที ตรงนี้เราก็สามารถหาระยะได้แล้วเนาะ x ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ b คูณ t ถูกต้องไหม b คือ 4/3 แล้วก็ t คือ 11.25 อันนี้คือ x หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นกิโลเมตรนะคะ ทีนี้ก็จะได้ x ออกมาแล้ว x ได้เท่าไหร่แป๊บหนึ่งนะคะ 4คูณ 11.25 แล้วก็ หาร 3 ได้ 15 x คือ 15 กิโลเมตร ทีนี้ครูรู้แล้วว่า x ตัวเนี้ย มีระยะยาวเท่าไหร่ ยาว 15 ฝั่งนี้ก็ยาว 8 ครูสามารถหา y ได้แล้ว ครูสามารถหา y ได้ แล้วก็บอกว่า จากอะไรเอ่ย จาก ทฤษฎี โจทย์พีทาโกรัส จะได้ว่า y กำลังสองเนาะความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ x กำลังสองบวกกับเท่าไหร่เอ่ย8นะ8กำลังสอง x เมื่อกี้เพิ่งรู้เลยมันคือ15กำลังสองบวก8กำลังสอง อันนี้ได้เป็น289ดังนั้น y ของเราก็คือ17กิโลเมตร ทีนี้ครูก็รู้แล้ว ว่า ระยะตรงนี้ค่ะจากห้าแยกปากหวานไปหาสี่แยกสามหนุ่มคือ17กิโลเมตร แล้วก็รู้แล้วว่าอัตราเร็วมันคือ เท่าไหร่นะ มันคือ4/3กิโลเมตรต่อนาที ทีนี้ ครูก็สามารถหาเวลาที่เขาใช้ในการเดินทางได้แล้ว อ่ะ ดังนั้น เวลา ในการเดินทาง จาก ห้าแยกปากหวาน ไปยัง สี่แยกสามหนุ่ม ครูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องตั้งชื่อแบบเนี้ยสี่แยกแล้วมาสามหนุ่มทำไมให้มันสับสนไม่เข้าใจ สามหนุ่ม คือ เวลาคืออะไรนะเราทดไปเนี่ยจาก v เท่ากับ s ส่วน t ดังนั้น t เท่ากับ s ส่วน v โอเคดังนั้นเวลาของครูก็คือ ระยะ เท่าไหร่นะ17กิโลเมตร ส่วนด้วย อัตราเร็วก็คือ4/3ตรงนี้เนาะ กิโลเมตรต่อนาที สิ่งที่ครูได้ออกมาก็คือ17หาร4คูณ2ก็คือ 12.75 หน่วยเป็นอะไรคะเวลาหน่วยเป็น นาทีนะดูจากตรงนี้ก็ได้ หน่วยเป็นนาที ดังนั้นเนี่ยนักเรียน อันนี้ คือ เวลาของรถด่วนใช่ไหมคะของกู้ชีพรถด่วนนะ เวลา ที่กู้ชีพ รถด่วน ใช้ คือ 12.75 นาที ดังนั้นใครเร็วกว่าเนี่ย กู้ชีพสายฟ้าเนี่ยใช้เวลา 11.25 นาที แต่ว่ากู้ชีพรถด่วนใช้เวลา 12.75 นาที ดังนั้น อ๋อ อ่ะตรงนี้นะนักเรียนตรงนี้นะ กู้ชีพสายฟ้าเขาใช้เวลาในการขับรถ 11.25 นาทีก็จริง แต่ว่าเวลาทั้งหมดกว่าที่เขาจะไปถึงตรงเนี้ย เขาใช้เวลา 13 นาที 15 วินาทีนะ ดังนั้นเวลาเปรียบเทียบว่ารถคันไหนจะไปถึงเร็วกว่า ให้นักเรียนเอาเวลาที่เขาใช้ทั้งหมดมาเปรียบเทียบกันโอเคไหม ดังนั้น รถที่ ถึงเร็วกว่าเนี่ย ก็ต้องเป็นรถด่วนใช่ไหมคะ ดังนั้น กู้ชีพ ที่ ถึงก่อน คือ กู้ชีพ รถด่วนนะ โดยถึงก่อนกี่นาทีเอ่ย โดยถึงก่อน เราก็เอาเวลามากลบด้วยเวลาน้อยนะ13 นาที 15 วินาทีเนี่ย มันคือ 13.25 นาที ลบด้วย 12.75 นาที ก็จะได้เป็น เท่าไหร่ ก็คือ 0.5 นาที นั่นคือ 0.5 นาทีเนี่ยมันเท่าไหร่คะ 30 วินาทีนะ เราก็เขียนตอบดีๆ ตอบ กู้ชีพ รถด่วน ถึงก่อน กู้ชีพ สายฟ้า เป็นเวลา 30 วินาที ตอบ จบ